แม้ว่าสงครามเทคโนโลยีโลกเสมือนก็ยิ่งรุนแรงขึ้น แต่การประกาศล่าสุดของ Google ที่ร่วมมือกับ Magic Leap เพื่อพัฒนาแว่น Android XR รุ่นใหม่ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่รักการเติบโตของเทคโนโลยีนี้ จากการเปิดตัว Galaxy XR Headset ของ Samsung เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงการประกาศของ Google ที่จะร่วมมือกับ Magic Leap ในงาน Future Investment Initiative FAI ในริยาดซาอุดีอาระเบีย ทั้งสองเหตุการณ์นี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่มนุษย์เชื่อมต่อกับโลกเสมือนและข้อมูลในชีวิตประจำวัน Magic Leap ได้เปิดเผยว่าได้ต่อสัญญากับ Google 3 ปีเต็ม ซึ่งเป็นการร่วมมือที่ยาวนานและมีความสำคัญ พร้อมทั้งแสดงต้นแบบแว่น Android XR ที่ใช้เทคโนโลยี microLED จาก Raxium ซึ่งเป็นลูกบริษัทของ Google ที่ผสานกับระบบออปติกขั้นสูงของ Magic Leap เพื่อสร้างประสบการณ์โลกจริงผสมดิจิทัลที่กลมกลืนและสมจริงยิ่งขึ้นต้นแบบนี้ถูกออกแบบเพื่อเป็น Reference Design สำหรับนักพัฒนาและพันธมิตรในระบบ Android XR ในงานนี้ได้มีรอสโรซันเบอร์ CEO ของ Magic Leap และเจดเมสคิล SVP และจูสตันเพน Senior Director จาก Google XR มาร่วมพูดคุย ซึ่งโรซันเบิร์กเน้นว่า Magic Leap มุ่งสร้างแว่นที่สวมใส่สบาย และแสดงภาพคมชัด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างประสบการณ์ที่ดีและสมจริงขณะที่เมสคิลและเพนก็ระบุว่า Google กำลังนำเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ ที่ทำให้การโต้ตอบกับโลกเสมือนเป็นธรรมชาติมากขึ้น และช่วยยกระดับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในคลิป demo ที่นำเสนอแว่นต้นแบบมีรูปลักษณ์คล้ายแว่น AR ที่ Google เคยแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้ ซึ่งสามารถแสดงข้อมูลเรียลไทม์ได้ โดยไม่บดบังสายตาผู้สวมแว่นยังสามารถมองเห็นโลกจริงได้ชัดเจน พร้อมกับการเรียกใช้ฟังก์ชัน AI Multi Mode เช่นการแปลภาษาแบบเรียลไทม์หรือนำทางผ่านภาพเสมือนที่ซ้อนทับบนสภาพแวดล้อมจริง ซึ่ง demo นี้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI จาก Gemini จะช่วยเหลือผู้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ Magic Leap ได้ย้ำว่าเป้าหมายหลักของการร่วมมือนี้คือการเป็นพันธมิตรเทคโนโลยี AR ระดับโลก เพื่อช่วยแบรนด์ใหญ่เข้าสู่ตลาดได้เร็วขึ้นแทนการผลิตแว่นภายใต้ชื่อตัวเอง ซึ่งสอดคล้องกับรายงานที่ว่าซัมซุงอาจจะผลิตแว่นรุ่นเชิงพาณิชย์ โดยใช้เทคโนโลยีจากโครงการนี้ในปีหน้า ซึ่ง Magic Leap จะมุ่งเน้นให้ใบอนุญาตเทคโนโลยี Waveguide และ Optics อย่างกว้างขวางให้กับพันธมิตร การร่วมมือระหว่าง Google และ Magic Leap กับ Android XR Platform ที่ Google เปิดตัวก่อนหน้านี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในโลก AI XR ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่มนุษย์เชื่อมต่อกับข้อมูลและโลกเสมือนในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าจะเร่งการแข่งขันในตลาด AR ที่กำลังขยายตัวทั้งกับคู่แข่งอย่าง Meta Ray-Ban และ Apple Vision Pro ที่ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเป็นเจ้าของตลาด AR อย่างรวดเร็ว แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือน และการเชื่อมต่อกับข้อมูลจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามจะมีอะไรใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในปีหน้าและในอนาคตหรือไม่ การเติบโตของเทคโนโลยีนี้จะทำให้มนุษย์มีชีวิตอย่างไร ทำไมถึงมีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีโลกเสมือน คุณคิดอย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการร่วมมือระหว่าง Google และ Magic Leap หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า มีความคิดเห็นหย่อ หางไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า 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 มีความคิดเห็น อย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า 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 มีความคิด ได้เห็นอย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเติบโตของเทคโนโลยีโลกเสมือนในปีหน้า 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 มีคอว หามาคิด